เฮ้ย อืมอาไป เฮ้ย เฮ้ย เดินไปเดินไปเฮ้ยนี่ นอนลงนอนลงเจ็บ เจ็บไหมนอน เจ็บลง นอน นอนลง อาบเลยอาบเลย นอน นอนลงเร็ว เจ็บนอนลง นอน เจ็บลงเจ็บ เจ็บเจ็บลง เจ็บไหมเจ็บ บนบน เฮ้ไหม นอนนอน นอนลงเร็วนอน เจ็บลงเจ็บ เอ๊ะ จับลงนอนนอน จับลงจับเออจับ จับลงจับลงบนสูง บน บนบนบนสูงบน ตักบนสูง บน บนสูง บน บนบน บนสูงบน เอาเอา เอา เอาเดี๋ยวแมว บนสูงบนเห็นไหมลิงได้ที่ไรป้าป้าบึ้ง เออ เอาเอา เอา เออ มา ครับสวัสดีครับแม่แม่ครับวันนี้ก็ จะคุณยายอาบน้ำเสร็จก็จะไปกลับบ้านนะครับ คุณยายก็จะไปทำการไลฟ์สดต่อ เมื่อช่วงเที่ยงยังไม่ได้อะไรเลยครับ วันนี้ก็ขอฝากคุณแม่แม่ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดี คุณยายก็จะกลับไปไลฟ์สด ช่วงสี่โมงนะครับ ช่วงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ คุณยายก็อาบน้ำเสร็จก็จะไป กลับบ้านไปเลยครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณแม่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ subscribe ให้ด้วยนะครับ และกดติดตาม ช่องคุณยายทองพูนนะครับวันนี้ก็จะลงคลิปให้ดูนะครับ ให้ชม
นี่ยังกลับเลยเลย
ตัวไลฟ์สด เบนเบน เบนมาเบนมา
โอ้ที่มากินลังที่จะบ้านไม่โตแล้ว นี่มันจะดีเลยไอ้ลัง นี่มันจะดีเลยไอ้ลัง ผู้จบ คุณยายก็กลับบ้านแล้วครับนี่ก็ จะไปทำการไลฟ์สดต่อ ครับคุณแม่แม่ครับวันนี้ก็ ขอฝากนะครับ ช่วงวันเสาร์นี้ก็เวลาบ่ายสี่โมง เมื่อเช้านี้ก็คุณตาได้ไลฟ์ไปแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้คุณยายไม่ได้กินผลไม้เลยครับ วันนี้ก็จะไปทำการไลฟ์ผลไม้นะครับ ก็ฝากคุณแม่ๆทุกท่านครับ ท่านดูท่านชมนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับกดตะไคร้ให้ได้นะครับเพื่อ คุณยายจะทำการไลฟ์สด ในเวลานี้นะครับก็ช่วงบ่ายสี่โมง วันเสาร์นี้นะครับ ขอกราบเรียนแม่ๆทุกท่านนะครับ พอได้ดูคลิปนี้ก็ โปรดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอฝาก ช่วยอุดหนุนผลไม้เมตตาคุณยายด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ คุณยายก็เดินกลับบ้านแล้วนะครับขึ้นจากน้ำมาอาบน้ำเสร็จครับ อ่ะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดี แค่นี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับคุณยายก็จะเข้าบ้าน จะไปทำการไลฟ์สดนะครับ ขายผลไม้เพื่อให้ได้คุณยายได้กินนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเลยครับวันนี้ก็ สวัสดีครับกราบลากันก่อนนะครับก็ไปพบกันช่วงเวลาไลฟ์สดนะครับ แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ